ต่อให้ไม่เป็นร้านคนจับปลา แต่ถ้าชาวประมงที่มาใช้วิธีการขายแบบประมงยั่งยืนวิธีการขายแบบออนไลน์เนี่ยถือว่าเขาก็มีสำนึกหรือสร้างสำนึกบางอย่างให้กับชาวประมงและเราคิดว่าชาวประมงที่มีสำนึกแบบเนี้ยเขาจะเป็นคนดูแลทะเลได้ดี
อืม อืม สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่อ่าวน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเพื่อที่จะมารอพูดคุยนะครับกับร้านคนจับปลานะครับซึ่งรายละเอียดในวันนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าร้านคนจับปลานี่ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนที่เป็นประมงพื้นบ้านในแต่ละจังหวัดนะครับแล้วก็นำปลามาขายส่วนขั้นตอนหรือกระบวนการจะเป็นอย่างไรผมกำลังรอคุณตุ๊กอ้าวคุณตุ๊กมาพอดีเลยนะครับผู้จัดการสำหรับร้านคนจับปลานั่นเองสวัสดีครับคุณตุ๊กครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตมาถึงสถานที่เลยอ่าวน้อยเลยเดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน
ค่ะ
ดีกว่านะครับว่าถึงที่มาที่ไปของร้านคนจับปลาว่าเป็นยังไง
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
บริเวณนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนเป็นอ่าวเนาะ
ตรงนี้เป็นจริงๆมันคืออ่าวน้อยตำบลอ่าวน้อยนะคะแต่ที่เราทำงานก็คือหมู่สามตำบลอ่าวน้อยที่เรียกว่าบ้านขั้นกระไดอะค่ะ
ครับ ด้วยเราก่อตั้งเริ่มต้นกันที่นี่เลย
ใช่ค่ะ คือที่ที่ประจวบเนี่ยเป็นที่แรกที่เราทดลองทำเรื่องของร้านคนจับปลานะคะ
ครับ วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งร้านคนจับปลาตั้งแต่แรกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เราเรานี่คือสมาคมรักทะเลไทยนะคะ
ครับ
ลงทำงานกับชาวบ้านทำเรื่องงานฟื้นฟูทำยังไงให้ปลามันจับได้อย่างยั่งยืนอะไรพวกนี้นะคะ เราก็เห็นว่าเอองานฟื้นฟูได้ผล เราชวนทำเรื่องของสิทธิชาวประมง เรื่องของข้อกฎหมายทำยังไงให้ชาวประมงเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการตัวทรัพยากรทำยังไงให้เขาเนี่ยได้รับประโยชน์จากทรัพยากรพวกนี้มากที่สุด
อืม ครับ
ชาวบ้านเนี่ยอยากที่จะเข้ามาจัดการเองเพราะหลายๆที่เนี่ยพอมาถึงท่าเนี่ยก็จะมีพ่อค้าคนกลางรับไปบางทีเขากำหนดราคาเองไม่ได้
ครับ ครับ
ก่อนงานฟื้นฟูเนี่ยทะเลแถวนี้ไม่มีปลา
ครับ
เขาจะต้องออกไปมาบอมฤตออกไปตรงบางสะพานเพื่อไปจับปลา
โอ้ อันนี้คือผลสำเร็จที่ได้คือได้มาจากการรณรงค์ด้วย
ใช่ค่ะจากการทำงานฟื้นฟู
อ่า
จากการชวนชาวบ้านทำยังไงที่จะทำใช้เครื่องมือไม่ทำลายล้างอะไรพวกนี้นะคะ
ใช่ ทุกคนร่วมมือกันแล้วก็ได้เห็นผลสำเร็จแบบจริงๆเลยว่าในที่สุดปลาก็กลับมาหาเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ พอทรัพยากรเยอะขึ้นเนี่ยเขาอยากจัดการเอง ถ้าเราได้ขายทดลองขายเองเนี่ย
ครับ
มันอาจจะทำให้รายได้เพิ่มขึ้น
อ่า
แล้วก็ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยน่าจะดีขึ้นไหมก็ทดลองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยทดลองเปิดร้าน
ครับ
ดีกว่า
ช่วงแรกก็ยังอยู่ภายใต้สมาคมรักทะเลไทยอยู่
สักที่หนึ่ง ค่ะ คือจริงๆแล้วมันมีอีกองค์กรหนึ่งคือสมาคมสมาพันธ์ประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทย อันนี้เป็นองค์กรชาวบ้าน
ครับ ครับ
คือชาวประมงทั่วประเทศเนี่ยเขาจะมารวมกัน ทั้งสององค์กรนี้ก็เลย
ทำงานร่วมกัน
ทำงานร่วมกัน แล้วก็ช่วยกันว่าถ้าอย่างนั้นก็ทดลองทำ เราเซตขึ้นมาในรูปแบบของอยากผลักดันให้เป็นธุรกิจของชาวบ้านเพราะฉะนั้นสิ่งที่สมาคมรักทะเลไทยสนับสนุนหรือ
ครับ
support เนี่ยคือการจัดกระบวนการให้เกิดธุรกิจชุมชนขึ้นนะคะ
อืม
ทั้งตัวของการพัฒนาศักยภาพชาวบ้าน แล้วก็ทั้งการตลาดงานประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากการการจับเนี่ยถ้าหากว่าเขาเป็นเป็นคนที่สามารถที่จะกำหนดตลาดได้เองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเขาที่จะมีชีวิตดีขึ้น แต่สิ่งที่เขาจะต้องมีนั่นคือหลักประกันว่าร้านคนจับปลาจะเป็นศูนย์รวมที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถผลักดันงานอนุรักษ์ต่อไปได้
อืม
ในอนาคตโดยโดยตัวโดยตัวชาวประมงเองนะคะ
ก็ถือว่าก็เป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับคนที่จับปลาอย่างแท้จริงในระยะยาวด้วย
ค่ะคือเราคิดว่ามันเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ที่จะทำให้ชาวประมงเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาจัดการและก็มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรของตัวเองได้
ครับ อืม
นอกจากว่าเขาจะทำงานอนุรักษ์แล้ว เขาจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายแล้ว ตัวธุรกิจเพื่อสังคมหรือตัวร้านคนจับปลาเนี่ยก็จะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะมาหนุนเสริม
ร้านคนจับปลาที่เปิดมาแล้วเนี่ยเอ่อมันจะมีจุดเด่นมากกว่าร้านขายอาหารทะเลที่เราสั่งเนี่ยตอนนี้ออนไลน์ก็เยอะเลยเนี่ยเราจะมีจุดเด่นตรงไหน
สิ่งที่ร้านคนจับปลาไม่เหมือนกับร้านร้านทั่วไปนะคะ ก็คือความเป็นเจ้าของร่วมของแต่ละที่ คือไม่ได้มีความเป็นเจ้าของเดียว ผลประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยจะถูกจัดสรรอย่างเป็นระบบว่าหนึ่งเขาจะต้องแบ่งปันให้กับผู้ถือหุ้นทั้งเจ็ดสิบคนทั้งร้อยคนที่เขามีนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าจะต้องอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะต้องแบ่งคืนสู่การฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล ซึ่งเป็นที่ทำมาหากินของชาวประมง
โอ้ อันนี้สำคัญเลย
แล้วก็ร้านคนจับปลาจะต้องซื้อหมายถึงราคาแพงกว่า แพปลาในชุมชนอีกนิดหน่อยไม่แพงกว่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่า
อืม
เอ่อเราจะทุ่มซื้อเพื่อแย่งลูกค้านะคะ แต่เราคิดว่าสิ่งที่ชาวประมงควรได้
ครับ
ถ้าเราไปขายในตลาดได้แพง ชาวประมงก็ควรจะได้ราคาที่เป็นธรรมเพื่อให้มันสอดคล้องกันแค่นั้นเอง
ใช่แต่นี่ก็ถือว่าร้านคนจับปลานี่เป็นร้านริเริ่มแล้วกันในการที่จะเข้าไปสู่มาตรฐานในอนาคตผมว่าเราพูดกันมาถึงขนาดนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะซื้อได้ที่ไหนบ้างออนไลน์หรือซุปเปอร์มาร์เก็ตไหนได้บ้าง
เอ่อเราส่งในเลมอนฟาร์มทุกสาขานะคะตอนนี้ค่ะแล้วก็ถ้าหากสนใจสั่งออนไลน์ตรงก็ได้ในเพจร้านคนจับปลาค่ะเข้าอีกช่องหนึ่งคือไลน์แอดจะอัปเดตทุกวันว่าวันนี้มีปลาอะไรเหลือใช่ค่ะ
ครับ อืม ครับ ฮะ อ่าจะ มีปลาอะไรเข้ามาบ้างมีกุ้งอะไรเข้ามาบ้างอ่าฮะแล้วก็สามารถที่สั่งตรงนั้นได้เลย
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
อีกสักประมาณ สาม ปีข้างหน้าเนี่ยเรามองว่ามันควรจะเป็นแบบไหนหรือควรจะโตไปในลักษณะไหน
เราหวังว่าร้านคนจับปลาจะเป็นตัวแรงบันดาลใจ
อืม
หลักที่จะทำให้พี่น้องชาวประมงคนอื่นๆหรือชาวประมงที่อื่นเนี่ยสามารถที่จะเห็นรูปแบบหรือโมเดลการขายแบบนี้ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เราคาดหวังว่าตัวมาตรฐานสินค้าอาหารทะเลปลอดภัยทั้งของสมาคมสมาพันธ์ทั้งของตัวกรมประมงเองเนี่ยจะได้รับการนำไปใช้อย่างกว้างขวางไม่ว่าจะมีร้านคนจับปลาหรือไม่มีร้านคนจับปลาแต่ว่าอาหารทะเลปลอดภัยอาหารทะเลจากประมงพื้นบ้านเนี่ยจะต้องถูกกระจายในวงกว้างและชาวชาวประมงและผู้บริโภคก็ได้รับประโยชน์จากค่ะ
ครับ อืม ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็คือวินวินหมดเลยทั้งคนที่เป็นคนจับปลาชาวประมงเองผู้บริโภคเอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
รวมไปถึงธรรมชาติเองก็ได้ฟื้นฟูกลับมาด้วยเพราะ
ค่ะต่อให้ไม่เป็นร้านคนจับปลาแต่ถ้าชาวประมงที่มาใช้วิธีการขายแบบประมงยั่งยืนวิธีการขายแบบออนไลน์เนี่ยถือว่าเขาก็มีสำนึกหรือสร้างสำนึกบางอย่างให้กับชาวประมงและเราคิดว่าชาวประมงที่มีสำนึกแบบเนี้ยเขาจะเป็นคนดูแลทะเลได้ดี
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณตุ๊กมากเลยนะครับที่มานั่งร้อนๆ
ค่ะ
<laughs> คุยกันในระยะเวลาพอสมควรเลยขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บุรินทร์เจอนี่